โอ้
นี่ใครใครว่า
ตะแรงตะแรงสวัสดีครับ มาดูตะแรงครับ วันนี้ยักจะดูไหนดี โอ้ท่อนานารั่วเลย นี่ โชว์สเต็ปครับ มีเบ็ดเบ็ดด้วย โอเคครับผ่านครับ แต่ก็เมาควันหน้าดู ดูควันไม่โคอีกโอ้โห ท่วมๆเลยอ่ะ เจ้าของนามาดูแล้วครับ ขุดเอาหินออกก่อนครับแล้วค่อยเอาหน้าดินใส่ ไม่ได้ข้าวครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอจบการจะทำไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกรอบครับผม แก้มือใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่ ขอลองอีกรอบ โอเคครับเดี๋ยว ไปลองขับแมคโครครับคนขับคุยกับเจ้าของนา โอเคครับผมขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ